ศัพท์เศรษฐกิจในวันนี้นะคะเรามีคำว่า blacklist นะคะซึ่งใครหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยคำนี้ดีอยู่
อืม
ก็คือบัญชีดำหรือว่าบัญชีลับนะคะมีความหมายว่ารายชื่อบุคคลนะคะหรือกลุ่มบุคคลที่ได้รับการปฏิเสธจากกลุ่มสังคมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเจอคำนี้ค่ะเช่นกระทรวงต่างประเทศปัดไทยถูกแบล็คลิสต์ห้ามทำธุรกรรมกับ USA นะคะก็จะหมายความว่ากระทรวงต่างประเทศปฏิเสธกรณีไทยถูกขึ้นบัญชีดำห้ามทำธุรกรรมการเงินกับประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ